นี่ครับ ตอนนี้มาถึงปากทางเข้ากองข้าวน้อยข้าแม่ละ คุณวาดพระธาตุก่องข้าวน้อย โอ้บ้านเฮานี่ ผมได้ยินเปิ่นอยู่ในหนังสือเนาะ เปิ่นเล่าพระธาตุก่องข้าวน้อยข้าแม่ ตั้งแต่ตัวละอ่อนละวันนี้เป็นโอกาสดีได้มาพอ แล้วก็ปาคนเฒ่ามาพอปาจาโมจะจุมมาพอตัวกันว่า ติสถานที่จริงมันอยู่ตั้งนี้เองลูกเนาะ
แหลบจ้ะ
สมัยก่อนนี่ให้จะเป็นเมืองที่ มีกลางตรงนักขนาดเลย เมื่อสัก ได้ยินมาเมิน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศซ่องขวามือก็เป็นตรง ตรงขวามือนี่ก็จะเป็นตรง เป็นปลูกเข้ากันอยู่สมัยก่อนนี่ตรงให้จะนักขนาดแถวนี้นะให้จะเป็นตรงหมดอะ แล้วบัดเดียวมันคนมันเจริญนะ บ้านเมืองมันเจริญ ก็กลายเป็นนี่ไป ทางซ้ายมือนี่แหละ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ๋อ
ก็แม่นา
อ๋อ
นี้หมดพญาราชา ขณะสวยราชเมืองก็แม่นามันนี้หมดคนพร้อมเรื่องและไก่ป่วยก็แม่นามันนี้หมดคนไปเผา
นะครับ
ภารกานาก็แม่นามันนี้หมดลูกหลานมาพยาจะมาก็แม่นามันนี้หมดหัวไห้และหน้าสวนนะก็แม่นา
อ๋อ ครับ เอาละครับเจ้าหมูเจ้าจงครับ
ยิ่งกว่าเขาขวางน้ำเหลืองสีมันใน่ทันมันยิ่งกว่าเสาตีนุ่มสาวพญาแถนพญาผงปากฟ้ามือนี้แมันมือสง่า
ตอนนี้ผมมาถึงที บริเวณพระธาตุ กองข้าวน้อยข้าแม่ ที่อยู่ตำบลตาดทองวันนี้เปิดมีงานพิธีกรรมส่งน้ำพระอยู่
หมอทว่ามือแข่งวันดีวันดีตีโมตโสสิทธิโยความรักคณะ
เปิดทำพิธีกันตีตั้งในฮั่น แต่ตอนนี้เราจะมาแอวตั้งนอก
พระจึงอาราธนา
ตั้งนอกนี่ก็จะเป็น
อาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งอาจทุนกวาง
ร้านค้าชุมชน จะเป็นร้านค้าชุมชนกันอยู่ที่นี่นะครับ
นา
แต่เราต้องเตียวค่อยพอตั้งในก่อน
คุณควันขึ้นเสมอจอมปราสาทคุณควันขึ้นเสมอทาปาสีจันนาเมื่อนี้แม่นเมื่อสันวันนี้แม่นวันดีก่อยจับสู่ขวัญเจ้ากูเกิดกับเมืองบนเมืองงามหญิงน้อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางมา
ครับ อันนี้ป้ายมันบอกตอนนี้ อันนี้ก็เป็นร้านค้า
ขายคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเยอะ
คือเดี๋ยวเราจะเตลเข้าไปตรงนี้เลยครับจะมีจุดคัดกรองก่อน
ก็
จะมีจุดคัดกรองอยู่
จะเกินละมาดฟ้า ผู้อยู่กับไฟเหนือ
นี่ครับ
มาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเยอะก็จะเชิญเหมือนพระจากที่อยู่ฟ้าฟ้ามีก้อยขาลงลายหัวไฟหายกับก็ออกจากมาออกนั้นนั้นกันตันเจวิเศษนา
อันนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เข้าไป นี่เป็นจะมีดอกไม้ธูปเทียนให้
นอแก้วเกิดกลางเมืองทั้งหลวงไม่โพใส
บูชากันอยู่ แต่ว่า มีกาแฟเลี้ยงโตยฟรีเลย
สี คนแก่
<laughs>
ระมานคนหนา
อันนี้ก็ จะเป็นพระธาตุก่องข้าวน้อยข้าแม่
แม่เต้าสามตีบตีบมาแก้วมาหวนเนี่ยเก่าก่วาง
นี บ่ฮู้ว่าเกยกันไก่เจ้าหมูเจ้าจุมเกยเข้ามาแอวกันก็ครับ มันจะมีอยู่ อันนี้ผมมาถึงละ อันนี้เป็นธาตุที่เปิ้นแปลงขึ้นมาเดี๋ยวเป็นพระธาตุตาดทอง ประวัติเปิ้นก็ว่าพระธาตุตาดทองนี่ตามรูปแบบสถาปัตยกรรมสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่24และอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกับนิทานพื้นบ้านเล่าสืบกันมาว่าเมื่อมีคนในแถบอำเภอรัตนบุรีทราบข่าวการบูรณะพระธาตุพนมจึงพร้อมใจกันรวบรวมวัตถุมงคลมีค่าเพื่อมาแปลงตัวนี้นะครับ
กลับมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเถาเอิญจ้อยจ้อยควันตา
อันนี้คือบริเวณโดยรอบ ที่เพิ่นบูรณะกันมา เพิ่นฮ้องกันว่าพระธาตุก่องข้าวน้อยนะแต่วัดมันจะแต้บ่แต้บ่ฮู้แต่เพิ่นอู้กันไว้บอกกล่าวอันตะกี้ เป็น แถวๆนี้จะว่าไปจะเป็น วัดก็บ่น่าจะใจครับ ตั้งนั้นตั้งปื้นนั้นก็จะมี เพิ่นเอาควาย เอาควาย เพิ่นเอามาวางไว้เลี้ยงกันแลบเลย
และควันข้างควันเดียวบางคนคิ้วคนต้องน้อยและน้ำ
แล้วทางในนี่ก็จะเป็น
ดูรานาควันฟัน
นี่ เป็นพระพุทธรูป
จากควันตาและควันคิ้ว
ในนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูป
ควันเอว และควัน
นะครับไว้เนี่ยครับป่อ ไว้นี่ป่อ ครับไว้ไอ้นี่กราบนี่เอาดอกไม้วางหัน นะมีพระเจ้า
ก็มาสามีวัน
ไหว้ตรงนี้ มัดหนึ่งแล้วก็ไปไหว้พระธาตุมัดหนึ่ง
อันนี้เปิ้นก็เตรียมก๊อกน้ำไว้สำหรับคือพี่น้องศรัทธาที่มาแอ่วที่ พระธาตุองค์นี้นะครับ ได้สรงน้ำ ปกติทุกปีเปิ้นจะมีวันนี้วันเดียวนะครับ ที่เป็นการสรงน้ำ เป็นจะได้เปิ้นถึงต้องเอาควายตุ๊กตาควายมาวางไว้เนี่ยครับ
วัวควายที่เห็นนี่คือเขามาแก้บนนะครับ
อ๋อแก้บนไว้
ครับผม
อันนี้ก็คือสามารถแก้บนได้
ใช่ครับเขาขอ เขาขัดข้องมีปัญหาเรื่องต่างๆที่เขาเจอ
อ๋อ ครับ
เขาก็จะมาขอ
ครับ
ให้แม่ช่วย
ครับ
พอสำเร็จ
ครับ
เขาก็จะเอาของที่เขาแก้ เขาคิดว่าเขาแก้บนได้
ครับ อย่างอื่นนี่บ่มีเนาะ
มีครับมีอย่างอื่น
มีอื่นนี่ก็มี
อาจจะมาเลี้ยงก็มีมาเลี้ยงเหล้าเลี้ยงกับข้าวกับน้ำอะไรก็มีเหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ครับ
ครับ
มีเสื้อผ้าคนแก่อย่างเงี้ยเขาก็เอามา
ครับ
ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยพอว่า เอามาแก้เสร็จเขาก็จะเอากลับไปให้คนแก่ที่บ้านใส่ก็ได้
อันนี้มันเป็นชื่อหมู่บ้านอย่างอะครับ
ตาดทองครับ
บ้านตาดทอง
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับ <laughs> ซึ่งอย่างพระธาตุก่องข้าวน้อยอยู่ไหน
คือมันก็เป็นตำนาน
ตำนานมาได้ไหมก็
เป็นพันปีที่
เป็นพันปี
ผู้เฒ่าผู้แก่แกเล่าต่อๆกันมาครับ
อ๋อว่าตอนนี้นะ
ครับ
สมัยก่อนที่ว่ามีการฆ่าแม่ไอ้เด้อเนาะ
ครับ
แม่นก็
ครับผม
น่าจะอย่างเดียวอะนะเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เลยแต่นี่แต่เดิมมันก็ใหญ่ขนาดนี้มาบูรณะ
ใหญ่ขนาดนี้ครับ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
เพียงแต่ว่ามีการซ่อมแซมของกรมศิลปากร
ครับ
เขามาบูรณะซ่อมแซม
อ๋อ
ก็เลยเห็นมีปูนฉาบ
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนมันจะไม่มีปูนฉาบเลย
อ๋อครับ
คือจะเป็นอิฐเรียงกันขึ้น
ครับ
นะครับ เป็นศิลปะแบบของโบราณนะครับ
ครับของโบราณแล้วซุ้มนาที่มีพระอยู่นั่นเนาะ
ใช่ครับ อันนี้คือมาชาวบ้านมาสร้างทีหลังครับ
สร้างที่หลัง
ครับผม
แสดงว่าแถวๆนี้ตีเดิมก็มีแต่นี่ตีเดียว
มีครับใช่ครับ
อืม
บริเวณเนี้ย
ครับ
คือบูรณะขึ้นมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่
ครับ
ครับ
สมัยก่อนว่ามีวัดเนาะ
สมัยก่อนเป็นทุ่งนาหมดเลยครับล้อมรอบ
เป็นทุ่งนาหมด
ครับ
บริเวณแถวแถวรอบขององค์ท่านนี่จะเป็น
รอบเนี้ยคือทุ่งนาเลยครับ
ทุ่งนาหมดอ๋อ
ครับ ก็มีการบูรณะซ่อมแซมเริ่มมีการบูรณะนี่ก็เห็นความสำคัญก็คือช่วงที่พระเทพเสด็จมาที่นี่
ครับ
กับ นักเรียนในร้อยนาย
ครับ
เขาเริ่มมีการทำทางเพื่อให้รถเข้ามาถึง
อืม ครับ
ซึ่งแต่ก่อนนี่เวลาเราจะเข้ามาดูแต่ละทีก็ต้องเดินข้ามทุ่งเข้ามา
อ๋อ อ๋อเดินข้ามทุ่งมาเลย
ใช่ครับ
จากในหมู่บ้านมาเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าทุ่งนี้มันกว้างใหญ่เลยเนาะ
ใช่ครับคือถนนแจ้งสนิทตรงเนี้ย
อ๋อ ครับ
รถจากอุบลไปยโสจากยโสไปอุบลเนี่ยเวลาเขามองเข้ามาเขาก็จะเห็นธาตุ
ครับ
อยู่กลางทุ่งเลยตั้งแต่งานอยู่กลางทุ่งมันจะไม่บดบังเหมือนทุกวันนี้ครับ
อ๋อ ครับทุกวันนี้นะ อืม
ครับผม ซึ่งเมื่อก่อนมันจะเป็นทุ่งนาเป็น แบบที่ว่ายังไม่เจริญนะครับ
ครับ อ๋
ครับ
แต่ธาตุนี่ยังสูงใหญ่อย่างอี้เลย
ครับก็จะมีการบูรณะซ่อมแซมใหม่หน่อยก็คือ ต่อปลายธาตุขึ้นไป
อ๋อตกต่อไป
เมื่อก่อนมันหักครับ
ครับ เมื่อก่อนมันหักเลยเนาะ
ตรงไหนที่หักชำรุดหรือมีรอยเจาะรอยแงะอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะบูรณะแล้วก็ทำ
อื
ต่อพื้นแบบต่อเติมขึ้นให้เหมือนเดิมที่สุดอะครับ
ม ครับ
ก็เป็นของกรมศิลป์
ครับ
ที่เขาเป็นหน่วยงานรับผิดชอบที่ รับผิดชอบตรงนี้แล้วก็ซ่อมแซมได้
ครับ
ชาวบ้าน
อืม
อย่างเราเนี่ยจะทำไม่ได้
บัธรรมอะไรต้องขออนุญาต
ใช่ครับเพราะเขาขึ้นทะเบียนแล้ว
ขึ้นทะเบียนแล้วเนาะ
ครับ
ถึงว่าเนาะเพราะว่าเป็น
ครับโอ้ยอบอุ่นหลายเนาะครับเนาะมีความสุขครับ
ผมตั้งแต่เป็นละออนนี่ก็ได้ยิน
ฮะ
พระธาตุกองข้าวน้อยข้าแม่ตามหนังสือเนาะ
ทุกใจทุกใจนะครับ เห็นทีมงาน
ใช่ครับ
โอ้เราฟังแล้วตอนนี้มาหันกับตาละ
นะครับเนาะท่านผู้บริหารนะครับ
ครับ
ทีมงานท่านนายกเทศมนตรีรอง
อ๋อเป็นว่าตำนานมันมีใจอี
ใช่ครับ
นายกที่ปรึกษาเลขา
อ๋อแสดงหมู่แถวๆนี้บ่มีหมู่บ้านเลยเนาะ
นะครับท่านปลัดท่านสทท่านหัวหน้า
ครับ
รอบนี่นะ
ส่วน
ใช่ครับ
ผู้อาวุโสนะครับ
อ๋อ
ความเจริญมาคนก็มาตามความเจริญครับ
ที่มาร่วมในงานในการนะครับน้องนุ่งอยู่ในการ
คนก็ต้อยมา
<chuckles> ใช่ครับ
ให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการจัดการจัดงาน
<laughs> ก็ถึงว่าผมสันนิษฐานเมื่อกี้เหมือนกันนะว่า
ประเพณีสรงน้ำธาตุกองขอน้อยนะครับเนาะ
ความเจริญให้จะโตยมาหลัง
ใช่ครับ
เริ่มต้น
จากตัวนี้ดังไป
เมื่อก่อนทุ่งนาจะล้อม
นะครับ เปิดงานสรงน้ำธาตุกองน้อยอย่างเป็นทางการ
องค์ธาตุไว้แต่
ครับ
นะครับมาเมื่อนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้หมู่บ้าน คนเริ่มมาตามละแวกนี้เริ่มมา
กาจักน้อยนะครับเด้อพี่น้องนะครับ
แล้วแถวๆนี้นี่คือหมู่บ้านเนี่ยเข้าไปเนี่ย
จักน้อยนะครับ หลังจากเข้ากินข้าวกินปลาแล้ว
เข้าไปในหมู่บ้านในตรงนี้ครับ
นะครับ
เออ
บาย
อ่า
เป็นหมู่บ้านอย่างตอนเนี้ย
ที่กินข้าวแล้วก็กินข้าวกินปลาน้ำกัน
หมู่บ้านตาดทองครับ
ตาดทองเนาะ
มีอย่างกหาตูกันกินนะ
ตำบล
อ๋อ
ครับเนาะ
ตาดทอง
ตำบลตาดทองเลย
ประเพณีบ้านเฮาเรากินข้าวหอม
ครับ
โอ้คนมันเยอะขึ้นเนาะ
ผ้านะครับ
ใช่ครับ
ท่านนายกคนว่ากินปลายังบอกกินปลาห้องถ้วย
อืม
อืมทาง
กินกล้วยห้องหวีว่าซั่น
เอาละครับขอบคุณอ้ายอย่างนี้
นะครับแต่เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
ผมชื่อแดนครับ <chuckles>
ชื่อแดน
มีความหักความ
ครับ
ขอบคุณไอ้แดนนั่งๆเนอะ
ผูกพันกันนะครับเด้อ จะได้แต่อย่า
ครับผม
ขอบคุณครับ
ลืมนะครับจักน้อย
ครับ
ขอบคุณไอ้
ครับ
ไม่เป็นไรครับด้วย
แดนตีมาช่วย
มีกอง
ความยินดี
อธิบาย
เหย้ามาบรรเลง
ครับ
ครับผม
ให้พี่น้องได้แห่ต้นเงินหรือว่าองค์ธาตุต้องขอน้อยนะครับก่อนที่จะนำมาทอดถวาย
แล้วครับนี่จะปาได้รอบเลย ไอ้แดนเปิ้นก็อธิบายได้ดีสอบถามมาอย่าง
นะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการจัดงาน
อันนี้ก็เป็นควายสีชมพู
นะครับซอยกันนะครับเด้อมือนี้นะครับ
อาจจะเป็นควายเผือก
ตลอดจนทางทีมงานต้นเงินต้นการจากต่างหมู่บ้าน
ตอนนี้ก็จะเป็น
ภายในหมู่บ้านเฮาหลายทีมหลายคณะนะครับ
มีไก่ด้วย มีไก่
ที่นี่บ้านเนี่ยเพิ่นจะมีนโยบายดีๆนะคะก็คือบำนาญประชาชน
ที่ในนี้ก็จะเป็นร้านค้าชุมชนที่เปิดมา
3,000บาทต่อเดือนนะคะก็จะดูแลผู้สูงอายุ
ขายนี่นะครับ ตามแหล่งท่องเที่ยวที่สำ
บ้านเฮานะคะแล้วก็
คัญ ก็จะมี
ค่ะ
การค้าอยู่
ก็ซอย แบ่งเบาภาระของลูกของหลานนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะต่อพี่ต่อน้องของเฮาจังใดก็ฝากสจเตี้ยลูกสาวผู้นี้นะคะแม่เด้อมาสมัครเป็นลูกเป็นหลานนะเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านค้าหลากหลาย สามารถ
ครับ
มา
ขอบคุณท่าน
ซื้อมาแอ่วกันได้เนอะ
สุภาพรครับผู้ที่จะ
ครับ
ว่าที่สส ในอนาคต ซึ่งบ่มีสสหญิงมาโดนแล้ว เพิ่นมาครบรอบแล้ว30 ปีมีเท่านึงครับสสหญิงต่อไปก็คือคุณสุภาพรนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
นี่ก็มี เถิง ตีสานด้วยไม้ไผ่อยู่นักอยู่ จาวหมู่จาวจุม ถ้ามีโอกาสมาแอ่วจังหวัดยโสธร ก็แวะมาแอ่วธาตุก่องข้าวน้อย ตี้บ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรกั๋นได้เน่อ สำหรับวันนี้ไหว้สาทุกผู้ทุกคนนะครับ